บางรูปอาจารย์สุชาติที่เป็นคนวาดให้กับสวนโมกภาพปฏิจจ์นี่ก็บอกว่าลิงนี่มือหนึ่งก็จับมือที่สองก็จับ ไอ้ ขาหนึ่งก็จับแล้วเกาะต้นไม้ด้วยปากก็กัดลูกไม้อีกลูกหนึ่งทุกอย่างมันเกาะหมดลิงมันยึดหมดเลยมันกินก็เรียกว่าพอมีตัณหาก็เกิดอุปาทานยึดมั่นเหมือนได้ลอตเตอรี่แล้ว พอเผลอสติใช้เงินลอตเตอรี่หมดแล้วก็เกิดอุปาทานมันยึดมั่นอีกว่าถ้าเราซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่มันก็น่าจะถูกอีกก็เลยซื้อกันใหญ่ก็ยึดมั่นใน ของที่จะมีจะได้ก็ต้องด้วยลอตเตอรี่นั้นมันจะง่ายถึงจะได้ง่าย พอเกิดอะไร เกิดมั่นหมายแล้วก็เกิดพบความเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาว่าเราได้ดิบได้ดีเป็นตัวเรามีเงินมีทองก็เพราะว่านี่แหละในลอตเตอรี่เนี่ยเพราะว่าซื้อหวยอย่างนี้เนี่ยก็เลยเกิดเป็นภพผู้ที่จะซื้อลอตเตอรี่พอซื้อลอตเตอรี่แล้วก็ เกิดออกมาก็ต้องไปซื้อลอตเตอรี่จริงๆอีกต่อไปสมมติว่านะมันแล้วแต่ประเด็นเราจะชี้นะก็เลยเป็นบุคคลที่ไปซื้อลอตเตอรี่ด้วยมือตัวเองนะเหมือนกับแม่ที่คลอดลูกเลย ว่าไม่ลูกมันไม่ค่อยชัดเจนนะนี่คือลูกที่คลอดออกมา <laughs> นอนคว่ำงอดคลอดนะ พอคลอดแล้วก็เป็นตัวเป็นตนขึ้นมาก็ เป็นคนแก่ขึ้นมาอีกใช่ไหมนี่เป็นคนแก่เนี่ยอันนี้คือภพชาติชราชราก็เป็นทุกข์ในตัวนะชราเป็นทุกข์แล้วชราก็แก่เจ็บตายก็ทุกข์ แล้วก็นี่เลยพอทุกข์ มีความทุกข์ก็เลย เนื่องด้วยไม่รู้ความทุกข์ก็เลยไปหาคนที่นำไปไม่ถูกก็คือเหมือนตนเองทุกข์แล้วก็คนแก่ไม่รู้วิธีหาช่องหาทางก็เป็นอวิชชาในตัวก็ไม่รู้ก็เลยไปหาคนที่ไม่รู้พาไปก็เลยอวิชชาก็นำไป อันนี้เกิดภพเกิดชาติเกิดทุกข์เนี่ย อันนี้แบบคร่าวๆแต่ยังไม่ชัดเจนนะเหตุปัจจัยอย่างนี้มันแล้วแต่เรามุมมองนะแต่แต่ละช่วงแต่ละช่วงนะมันก็เป็น มันระยะเวลาเร็วมากเนี่ยเกิดแป๊บเดียวสมมติว่าเราโง่แป๊บเดียวก็เกิดทางจิตทางใจเกิดยึด มั่นเกิดเป็นรูปเป็นตัวเป็นตนเป็นผัสสะเวทนาตัณหาอุปาทานภพขึ้นมันเกิดขึ้นในขณะจิตเดียวคือเราสมมติไปเห็น อะไรสักอย่างหนึ่ง เราเกิดไม่ชอบใจ มันไม่ชอบใจก็ไม่ชอบมันอยู่ตรงไหนละ ไม่ชอบใจเกิดจากเวทนามันเลยตรงนั้นเลยมันไม่ชอบนะไม่ชอบน่าจะเป็นตัณหาวิภวตัณหา ไม่ชอบคือวิภวตัณหาคือเราไปเห็นรูปอย่างเดียวนะไปเห็นรูปอย่างเดียวก็เห็นก็เห็นด้วยสลายตนะคือตาใช่ไหม นี่มันมานี่แหละพอเห็นรูปสมมติว่าเราไม่มีปัญญามีอวิชชาอยู่ในใจลึกๆใช่ไหม พอเห็นรูปมันก็ปรุงแต่งปุ๊บปุ๊บปรุงแต่งเกิดจิตเกิดใจเกิดมีเขามีเรามีนามรูปแล้วก็ตาก็ที่เห็นในขณะนั้นคือตาแล้วไปเห็นรูปตรงข้ามคือรูปก็ไม่ชอบใจก็ขณะที่ตากระทบรูปคือผัสสะแล้วพอผัสสะก็ชอบในรูปนั้นก็รูปนั้นก็ชอบก็เลย อยากจะได้รูปนั้นคือรูปไม่ชอบใจใช่ไหมเป็นวิภวตัณหานะพอวิภวตัณหาก็ยึดมั่นโอ้ยอันนั้นทำให้เราไม่ชอบใจคิดว่ามีเขามีเรามีเราก็เกิดขึ้นมานี่เราเป็นผู้ไม่ชอบพอไม่ชอบเราเกิดทุกข์ขึ้นมา คลอดเป็นตัวเป็นตนผู้ทุกข์ขึ้นมาแล้วก็นี่แหละความทุกข์มันก็หายไปขณะหนึ่งพอไปคิดอีกคิดย้อนหลังตอนแรกเห็นด้วยตาว่ารูปนั้นไม่ชอบใจไม่พอใจเป็นทุกข์แล้วก็ไปคิดรอบสองทุกข์รอบสองอีกมันหลายรอบเหมือนกันนะเห็นรูปคราวเดียวกลับไปบ้านเหมือนพระครูพูดเมื่อเช้านี้ไอ้คนที่เราชอบนะเขาไป ทางไหนแล้วเรายังไม่เราชอบอยู่นี่ความไม่ชอบเหมือนกันเราเห็นตอนแรกไม่ชอบเขาพอเขาไปไกลแล้วก็ยังไม่ชอบอีกไปนอนคืนนี้ก็ฝัน ก็คิด ก่อนนอนก็ไม่ชอบไม่ชอบมัน เราคิดกี่ครั้งก็ทุกเท่านั้นแหละเท่านั้นครั้ง อันนี้มันเกิดแป๊บเดียวเห็นรูปอย่างเดียวก็ทุกข์แล้วจะชอบหรือไม่ชอบก็ทุกข์เท่านั้นแหละ เราชอบก็ถือว่าเป็นทุกข์ทุกข์ทุกข์แบบเกิดเป็นหลงมันก็ต้องไป อยากจะเห็นรูปที่ชอบชอบอีกที่ไม่ชอบก็ไม่อยากจะเห็นเป็น วิภวตัณหาไม่อยากจะเห็นไม่อยากจะพบเจอเลยวงจรมันเป็นแล้วเป็นอีกเป็นแล้วเป็นอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกก็ทุกข์แล้วทุกข์อีก ขณะที่ทุกข์นะ สมมติว่าเราชอบก็เป็นเปรตไปใช่ไหมถ้าเราไม่ชอบก็เป็นอะไร เป็นนรกเลยไม่ชอบคือโกรธในใจลึกๆฝังอยู่ในใจไม่ชอบนิดนึงก็นรกขุมเล็กๆถ้าไม่ชอบจนโกรธจน ทำอันตรายโกรธหนักๆก็นรกก็ยิ่งลึกเป็นอะไรโลกันตันรกเลยหรือพอไปเห็นแล้วก็ลังเลสงสัยจะชอบไม่ชอบเป็น แล้วแต่เขาจะแนะนำให้ชอบไม่ชอบก็เป็นสัตว์เดรัจฉานเหมือนเขาจูงจมูกไป แล้วก็ถ้าโลกโลกกล้าเป็นอสุรกายเป็นอะไรถ้าเป็นคนธรรมดา อย่างนี้อย่างนี้ก็สมความเป็นมนุษย์อยู่ก็พอสมควรไม่แรงกันไปชอบไม่ชอบก็ <laughs> มันแล้วแต่เหตุนะขณะที่เรานี่ก็ มันมีฝ่ายบุญฝ่ายกุศลนะถ้าเราคิดไปในทางที่ดีถ้ามันเห็นรูปเมื่อกี้นะคิดไปในทางที่ดีก็เป็นมนุษย์เป็น ถ้าคิดในทางที่ดีก็เป็นมนุษย์ขึ้นมาเป็นเทวดาเป็นอะไรไปแต่ถ้าคิดไม่ดีก็เป็นเหมือนคนที่ไม่มีปัญญาสติปัญญาก็โดน ตัวยักษ์มารลากเราไปนรกไปหานรกไปหาเปรตอสุรกายอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นี่แต่ถ้าฝ่ายนี้มันก็ฝ่ายบุญฝ่ายกุศลก็ดีหน่อยอาจจะเป็นสวรรค์ชั้นดีๆเป็นมนุษย์ชั้นดีๆหน่อย อันนี้ก็เหตุปัจจัยมันก็ทำเป็นขณะที่วงจรเกิดมันเกิดฝ่ายกุศลก็ฝ่ายดีเป็นมนุษย์เป็นเทวดาถ้าฝ่ายอกุศลถูกมารยักษ์ลากไป ถูกกระทำย่ำยีให้ไปเกิดสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นอะไรต่างๆเนี่ยเกิดเหตุปัจจัยก็วนอย่างนี้ แล้วก็นี่แหละเขาบอกว่าในวงจรยักษ์นี่ มันก็แฝงทำให้เหมือนกับเสือมันอยู่ซ่อนอยู่ข้างในมันก็ขบกัดอยู่ตลอดเวลาแล้วก็บอกว่าบนหัวยักษ์มันก็มี กะโหลกกะโหลกก็บอกเหมือนความยึดมั่นในขันธ์ห้านะมีกะโหลกห้าตัวใช่ไหมแต่ละหัวกะโหลกก็มียาพิษทั้งพิษเขียวที่มันเป็นกรดทั้งพิษแดงที่เป็นอะไร <laughs> แล้วแต่เราจะมุมมองมีสีเขียวสีน้ำเงินสีแดงสีแดงแต่ละความยึดมั่นในขันธ์ห้าขันธ์ห้าใน ขณะเห็นรูปก็มีขันธ์ห้าเหมือนกันนะที่ว่าเห็นรูปเมื่อกี้ยกตัวอย่างแต่นี่เรื่องวงจรของความทุกข์ความทุกข์เกิดจากพญามารตัวนี้แหละกาลยักษ์ แล้วก็ใครอยากจะออกจากกองทุกข์นี้ก็ต้องอาศัยพระพุทธเจ้าชี้แนะให้พระพุทธเจ้าว่าเมื่อเธอเป็นทุกข์อย่างนี้แล้ว เธอจะไม่เป็นทุกข์หรือมีทุกข์แล้วก็เธอต้องมีสติเป็นมีสติปัญญาชี้ไปที่ กงจักรของธรรมะใช่ไหม
อริยมรรคมีองค์แปด
อริยมรรคมีองค์แปดก็ได้มันแล้วแต่เราจะมองหรือว่าพุทธเจ้าชี้นะแล้วก็มรรคมีองค์แปดเป็นวิธีทางดับทุกข์แล้วเป็นมรรคนะเป็นมรรควิธีเป็นการปฏิบัติเพื่อมรรควิธีถ้าเรารู้มรรคมีสติเป็นต้นที่เราสวดเราปฏิบัติใช่ไหม สติสัมมาสติสัมมา ทิฏฐิสัมมาตัวขับเคลื่อนตัวแรกคือสติสัมปชัญญะหรือ ที่เราเรียนเราฝึกหัดคือสติปัฏฐานสี่ใช่ไหมเมื่อสติปัฏฐานสี่เกิดขึ้นก็ไปกำหนดอะไรเป็นอารมณ์กำหนดทุกข์เนี่ยทุกข์ก็คือที่จะเกิดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจวงจรที่ กาลยักษ์นี่ก็คือ เอาตัวสติสัมปชัญญะไปกำหนดรู้ทุกข์ทุกข์เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้ใช่ไหมในเราสวดธรรมจักรทุกข์เป็นสิ่งที่กำหนดรู้เมื่อทุกข์เกิดจากปฏิจจะเกิดอาศัยกันเกิดอย่างนี้เราก็กำหนดรู้ทุกข์พอกำหนดรู้ก็เมื่อสังเกตทุกข์ไปเรื่อยก็รู้ไปที่ไปที่มาคือรู้สมุทัย พอรู้สมุทัยแล้วก็ป้องกันไม่ให้สมุทัยเกิดขึ้นมันก็จะดับคือเกิดนิโรธขึ้นมาเมื่อเกิด สมบูรณ์ มรรคสมบูรณ์แล้วก็
แม่
เอามาทีหลัง เกิดทุกข์เนี่ยนั้นคนที่ทุกข์ต้องไปหาอะไรหาสติก่อนใช่ไหม ถ้าไม่มีสติเพราะสติมันตัวเริ่มต้นที่จะทำให้ สัมมาทิฏฐิปัญญาศีลมันต้องอาศัยสติสัมปชัญญะเมื่อสติสัมปชัญญะไปกำหนดรู้ทุกข์เพราะว่าคนที่จะ ดับทุกข์ก็ต้องมีทุกข์แล้วใช่ไหม พอมีทุกข์ปั๊บอะไรที่จะ ไปต่อกรอนกับทุกข์อันดับแรกก็คือตัวสติสัมปชัญญะสติไปกำหนดรู้อะไรกำหนดรู้ทุกข์ทุกข์เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้เอาสมาธิไปกำหนดรู้ทุกข์ได้ไหม เอาสมาธิเพราะว่าในมรรคมีสมาธิอยู่ด้วยเอาสมาธิมากำหนดทุกข์ได้ไหม มันไม่ใช่หน้าที่มันต้องอาศัย เริ่มต้นด้วยสติสัมปชัญญะไปกำหนดรู้ทุกข์พอกำหนดรู้ทุกข์ ทุกข์ก็จะดับแล้วก็สมาธิเมื่อเรากำหนดรู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนคล่องแคล่วชำนาญสติสัมปชัญญะก็จะ แปลงไปเป็นสมาธิตั้งมั่นไม่วอกแวกแล้วแต่นี่ใช่ไหม มันเริ่มต้นด้วยสตินั้นงั้นพุทธเจ้าชี้ไปคือที่มรรคก็คือให้เธอมีสติก่อนเหมือนนางปตาจาราใช่ไหมนางปตาจาราทุกข์เจียนตาย พอได้สติขึ้นมานี่แหละรู้ตัวก็ละอายก็เลยห่มผ้าพุทธเจ้าก็เลยเธอจงมีสติเถิดน้องหญิงพอมีสติปุ๊บ อ้าวทุกข์หายเลย แค่มีสติก็ทุกข์หายแล้วนี่เราจงมั่นใจนะพอมีสติมีความเพียรเครื่องเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสตินะใช่ไหมมันเผากิเลสในตัวกิเลสของนางปตาจาราคือทุกข์ไม่ใช่กิเลสแต่ว่าปลายเหตุของกิเลสก็คือทุกข์นางทุกข์แล้วก็พอนางมีสติเท่านั้นแหละทุกข์หายเลย พอหายปุ๊บฟังธรรมนิดหน่อยก็บรรลุธรรมแล้วมันต้องเริ่มต้นที่สตินั้นการปฏิบัติมันเป็นแนวทางที่จะต่อกรกับความทุกข์ได้ อันดับหนึ่งเลยถ้าไม่มีสติเอาสมาธิไปข่มได้ไหมทุกข์นะ สมมติเราโดน แม่ด่ามาหรือโดนคนตีหัวมาเราจะทำยังไง มันนั่งสมาธิได้ไหม ฮะ นั่งมันจะเอาอยู่ไหมมันก็โอ้คิดถึงคนตีคน ฟุ้งตายเลยนั้นตอนแรกคือไม่ต้องมานั่งสมาธิให้มีสติก่อนนี่สติมองทุกข์ว่าเอ๊ะมันทุกข์ทำไมเขาจึงตีเราเนาะทำไมแม่จึงด่าเราเนาะมองไปมองมาอ๋อเราไม่ทำตามที่แม่บอกให้ทำแล้วเนาะอ๋อผมมีสติขึ้นมาอ๋อ หายเลยหายโกรธแม่เลย
ระลึกได้
ลึกได้เรางั้นไปขอขมาแม่แม่เมื่อกี้แม่ด่าหนูรู้แล้วด่าเพราะหนูไม่ได้ทำตามที่แม่บอกพอมีแค่นี้ก็ทุกข์มันหายไปเลยใช่ไหม แม่ที่ตีไม่เป็นไร <laughs> ก็เจ้าเผลอไปแล้วเธอทำใหม่ก็ต่อไปแม่จะไม่ถ้าเธอไม่เผลออีกแม่ก็ไม่ตีแล้วอันมันจบตรงที่มีสติ
เอามาดับดับดับ
สติไปที่ไหนมาทุกอย่างดับเลย
มองไม่เห็นแล้วก็ดับดับ
ดับก็คือมันยังไม่ดับมันดับแล้ว อันแรกที่เกิดแล้วมันดับแล้วแต่ใหม่มันจะป้องกันได้คือ มันทุกนี้มันตอนแรกมันทุกไปแล้วใช่ไหมแต่ไม่ใช่ดับทุกเก่าทุกเก่ามันดับไปเพราะมามันเลยเวลาไปแล้วแต่ว่าที่สติตัวใหม่จะเกิดมารู้สาเหตุคือป้องกันตัวใหม่เกิดขึ้น
ป้องกันไม่ให้ตัวใหม่เกิด
ไอตัวที่ทุกข์แล้วก็ทุกข์แล้วสมมติว่าโดนด่ามันทุกข์ไปแล้วไง ทุกข์จนมานั่งสมาธิแต่ไม่ได้ผลแต่พอมีสติก็ได้ผลแต่ก็มีสติก็รู้สาเหตุที่โดนด่าก็เลยเอา สติที่รู้เหตุปัจจัยสมุทัยนะไปอ๋อที่เราโดนด่าเพราะแม่ให้ทำแล้วเราลืมเราก็ไม่ได้ทำแต่นี่ไปบอกแม่แก้ตัวใหม่เราก็ไปป้องกันแม่จะไม่ด่าเราต่อไปเพราะว่าเราจะทำตามที่แม่บอกไว้ มันก็ป้องกันเหตุใหม่แต่เหตุเก่ามันดับไปแล้วเหมือนเราไปทำอะไรไปฆ่าสัตว์ แล้วเราก็ มาสมาทานศีลใหม่ ไอ้วิบากกรรมที่ไปฆ่าสัตว์ให้เราอายุสั้นนะเพราะฆ่าสัตว์ทำให้อายุสั้นเกิดชาติหน้าเราก็ต้องอายุสั้นแต่ว่าเราไปสมาทานศีลใหม่เราจะแก้กรรมที่ฆ่าสัตว์ไปแล้วได้ไหม กรรมนั้นแก้ไม่ได้แต่เราไปสมาทานศีลใหม่เพื่อจะไม่สร้างกรรมไปฆ่าสัตว์ตัวใหม่ข้างหน้าอีก ไอ้ฆ่าสัตว์ไปแล้ว